มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นางเอกในดวงใจของเวียร์ ศุกลวัฒน์ หลังจากที่คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์ รูปเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชายผ่านทางอินสตาแกรมนะคะ ล่าสุด ไอ จี ของเวียร์ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง พร้อมกับระบุข้อความว่า ย้อนกลับไปตอนเช้า เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีน้องครับ จดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะครับสองคน ผมนี่คิดเลย ใครอยู่แถวนี้บ้างวะ อ๋อ พี่ตั๊กห่างไปสามโล ไอ้เก้า บ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ เรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับ สั้นๆ ที่ไหนเจอกัน ขอบคุณวิกกี้ที่รัก พี่ตั๊ก ไอ้เก้า ขอบคุณ วันดีๆที่สนุกมากๆ และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้ม พี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ ล่าสุดทำเอาแฟนๆปลื้มปริ่มไปตามๆกันนะคะ เมื่อคู่พระนางของละครเรื่องเพลงรักริมฝั่งโขง เวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็อเล็กซานดราธิดาวันบุญช่วย นักแสดงสาวชาวลาวได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ต้องบอกเลยว่าแม้ว่าละครจะผ่านมาเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าทั้งสองคนยังดูสวยหล่อไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ ถ้าทั้งคู่ได้กลับมาเล่นละครด้วยกันอีกก็คงจะดีนะคะ นางเอกในดวงใจของเวียร์ ศุกลวัฒน์ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ